แล้ว
หน้าดำดูดำหมดเลย
โอ้ดูพี่ทองโอ้
อะไร
แทงโดนอะไรนี่ดูดิ
ไหน
ออกงาเปลี่ยนให้ใหม่นี่ขาดหมดเลยนี่เอ้า รู้อะ สวัสดีคร
ไหนัไหน
บ
ไหนเมื่อกี้ทำยังไงเอาใหม่สิ
สวัสดีครับ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับกับพ่อแม่ซีที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้เราไปธุระมา ฟ้าฝนตกกระปอไม่ยอมเอาพี่ทองเข้าบ้านเลยทำไมอยู่เฉยๆไม่เอาพี่ทองเข้าบ้าน
ไหนมันเพิ่งตกเถอะ
ก็นั่นแหละทำไมไม่เอาเข้าบ้านงั้นนะ
เอาพ่อมาพอดีไง
โอ้ถ้าพ่อไม่มาก็ไม่เอาเข้าใช่ไหมนี่ ทำไมถึงไม่เอาเข้า
อ๋อหนาวเข้าไม่ได้
ไม่ เป็นห่วงพี่ทองนี่อยู่ตากฝนนะ
เป็นห่วงอยู่แต่เข้าไม่ได้
เอาก็เห็นขี่ทุกวันจับทุกวันอยู่
นะคิดว่ามันมีพ่ออยู่เนาะอันนี้มันไม่มี
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
พี่ทองไม่ยากหรอกแค่ยาไปโยนแล้วก็ขี่เลยแกเอาออกมาเลย
ไม่ได้
อย่างน้อยๆก็ แค่นวดนวดให้นิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นบอกพี่ทองนวดทำไมทำหน้าอย่างนั้น ไปเดี๋ยวฝนจะตกแล้วนุ่นมืดมาแล้วดูไหนดูฟ้าฝนดิ
ดู
ฟ้าร้องครึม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  เราต้องรีบเข้าบ้านกันเดี๋ยวพี่ทองจะเป็นหวัด ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะครับผมเมื่อกี้ก็ ตกมารอบหนึ่งแล้วฝนนะ รอมารอบหนึ่ง ใส่พี่ทองร้องหาหรือเปล่าได้ยินเสียงร้องไหมปอม ฮะ ทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงร้องพ่ออยู่บ้านทำไมพ่อได้ยิน
งัวเสียงคนละเสียงละ
ฮะ พ่อได้ยินเสียงช้างร้องอยู่บ้านนะ
น้องไม่ใช่เสียงพี่ทอง
นั่นแหละ โอ้เหนื่อยนะครับผมก็เหนื่อยกับ อาการตกมันของพี่ทอง ที่ไม่หายสักที ไม่รู้จะทำไง จะไปไหนก็ไปไม่ได้นะครับผม
ทำใจสิคะ
ฮะ ทำใจอยู่
ทำได้อย่างเดียวคือทำใจ
<coughs> ถ้าพ่อไม่เอาทำใจพ่อเอาปวดหายได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้
ก็อยากปวดหายนะไม่ได้อยากทำใจ <laughs> แล้วแต่เลยนะโอ้ทำไมพูดอย่างนั้นครับบอม
แล้วแต่เลย
บอกว่าแล้วแต่ คนจะเอาปวดหายไม่ได้อยากเอาทำใจ
ปวดหายก็ปวดหาย
ดูไหนพี่ทอง เป็นไงครับ นี่ ตากฝนนะครับผมตากฝนแล้ว
ดูพี่ทอง หน้าดำดูดำหมดเลย
โอ้ดูพี่ทองโอ้
อะไร
ไปแทงโดนอะไรนี่ดูดิ
ไหน
ออกงาเปลี่ยนให้ใหม่นี่ขาดหมดเลยนี่เอ้า ดูอ่ะ โอ้
ดูหน้าตาก็รู้
หน้าตาเละมอมไปหมดแล้วนะครับ มาเป็นอย่างนี้ ไปฝนจะตกแล้วรีบเข้าบ้านกัน พิษ อยู่หลังถ้าพ่อมาอยู่ก็ฝนตกก็เอาหญ้ามาโยนแล้วก็ถอดเข้าไปเลยเด้อ
ไม่ได้หรอก
ทำไมถึงไม่ได้หรอ
เนาะพี่ทอง
ทองไม่ทำอะไรหรอก แค่มีของให้กินก็โอเคแล้วพี่ทองบอก
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ทองจิ๊บจิ๊บนู่น จะ ขี้ต้มเลย ไป กี่นาทีแล้ว5 นาทีกว่าพอเลย โอ้ย สงสัยเราเอาพี่ทองเข้าบ้านฝนหยุดตกเลยแหละฟอร์ม
เดี๋ยวก็โต
ดูท่าทีแล้วไม่คือหรอกฝนนะ โอ้ย
ดูได้ไง ดูฟ้ามืดสิ
มันมืดอยู่แต่มันไม่กล้าตกเพราะว่าช้างเข้าบ้านแล้วฝนจะไม่ค่อยตก
ตกเหมือนเดิมแหละ
โอ้ย
ไม่เกี่ยวกับช้างเข้าบ้านหรือไม่เข้าหรอก
เกี่ยว
เดี๋ยวมันจะตก
พอยัง พอแล้ว เอา
ใช่พี่ทองทำอะไรคะ
ให้กินน้ำสิวันนี้น้ำไม่ไหลครับ ไปตามกันเถอะ
ดูให้พี่ทองกินน้ำนะคะ ดู ตัวมอมแมม อ้าวพี่ทองร้อนเหรออยากเล่นน้ำ
ทองร้อนแล้วอยากอาบน้ำ ต้อง บอกให้พี่ทองหายตกมันเร็วๆจะได้ไปอาบน้ำมูล
เอาพ่อก็อย่าให้กินเยอะสิ ให้กินของหวานทุกวันทุกวันเลย จะหายตกได้ไงเนาะพี่ทอง
เหรอเขาว่าอย่างนั้นเหรอ รู้ดีจังเลย
เอาไม่ให้บ่ายงั้นแล้วจะให้บ่ายไงล่ะฮะ
รู้ดีจังเลย
เห็นไหมพ่อให้กินเยอะก็เลยตกมันเร็วยังไม่หายถึง6 เดือน7 เดือนเลยตกอีกแล้ว
แสดงว่าพ่อต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
ใช่พ่อต้องหยุดให้กินของหวานเนาะพี่ทอง โอ้ดู ทอง อยากหายตกมันอาละวาดเลยบอ
อย่าประท้วงพี่ทองอย่าประท้วง น้ำพังนึงเกือบหมดแล้วปอม
บอกนางแล้วได้อะไร
ฮะ
พ่อก็เปิดใจใหม่สิ
โอ้บอกนางแล้วได้อะไร เออได้ไม่ค้อนนี่เลยจักหน่อยนี่
<laughs> น้องพี่ทอง น้ำหมดถังแล้วก็พี่ทองยังกินไม่อิ่มเลย นั่นหยุดกินแล้วก็หยุดกินเถอะ
เดี๋ยว ดีๆเลยเลย ตาพี่ทองจ้องนิ่งเลย
จ้องตั้งนานละ
ครับ กินแล้วบ่ เอา แม่ มา
พี่ทองบอกร้อน
มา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  มา ร้อนเลยจะอาบน้ำให้ไหนจะถอยไปไหน มา ถอย มา
ทองว่าจะไปกินอ้อยแล้ว
มา
พี่ทองหิวแล้ว
แม่ ไปพร้อม มา
ดูจะหลงจะวิ่งไปไหนหนังดูสิดูสิ
พูดรีบไปก่อนเลยผู้จัดการ
จะไปไหน เขาไม่ได้ไปนู่นนั่นหรอก
ไม่ต้องไปบ้านเราเลยนะรีบไปก่อนเลย
ไม่ได้ไปหลายอาทิตย์แล้วเนาะ
ไม่ไปนานแล้ว อยากแล้วอยากไปแล้ว
บอกพี่ทองหายตกมันสิ
ฮะ
หลงอยากไปก็บอกให้พี่ทองหายตกมัน เนาะพี่ทอง ดูสิ ตัวดำปิ๊ปี้เลย ดู
อะไรตัวดำปิ๊ตตี้ไม่เข้าใจเลย
ก็ตัวดำไง
ฮะ อะไรตัวดำปิ๊ตตี้ไม่เข้าใจเลย
ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจสิ
ทำไม
เนาะพี่ทอง
ก็อยากเข้าใจอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่อยากเข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจเนาะ
แต่อยากเข้าใจอ่ะทำไมอ่ะ บอกหน่อยสิ
ไม่บอก
อาบเลย โอ้จอยดู
เออ
ขนาดงาพี่ทองเริ่มเสียหมดแล้วฮะ ดูดิ แทงดินจนถลอกปอกเปลือกหมดเลยนี่ทางนี้เพิ่งใส่วันนั้นเอง
โอ้ยดู
ไม่ใช่ถึงงาเลยนี่ ยังโอ้ เกินแล้วพี่ทอง เล่นซะจน ยับเยินหมดเลย เอาถอดช่องเลย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายทองคำด้วยนะคะ
ทำน้อยๆผมเลย พูดเองเลย
ไปอะ
โอ้ย รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับพี่ทอง ครับครับ